พี่ตั้มหิวข้าววะ
ไปวันนี้จะไปไหนก็ไปอย่างเราจะไปไหนกัน
เออ หาข้าวกินหน่อยกินอะไรดี
หาข้าวกิน กลับมา
อ่ะ
ดูชื่อร้าน
แล้วอะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวภูมิ
แต่ข้าวแมวทำไมกินที่อิ่มดิ
ไม่ต้องข้าวเหนียว จัดให้เต็มเหนียวมา
อ่ะโอเคไป
หัวละ199 บาท
ไหน ดูยังไง
หัวละ199 บาท
หัวละ199 บาท
ทุกอย่างฟรีไม่อั้น
จริงปะเนี่ย
ลองมาดู
บุฟเฟ่ต์อ่ะ
บุฟเฟ่
โอเคไป
แพน
เต่ามาแล้วสวัสดีครับ ไป
เรามาดูอาหารเนี่ย
นี่ไปไหนเนี่ยไปตักของเหรอ
ตาของ
เออ มาถึงตักของได้เลยเหรอวะ
ตาของได้เลย
เจ้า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 
สบาย
เอาเดินไปดิ
ไม่เอา
เดินไปดูเดินไปดู อ๋อ
ดู
มีอะไรบ้างเนี่ยมีสามชั้น
โอ้โห สามชั้นสามชั้น
หมูหมักเต้าหู้ผัก
โอ้โห
ชิ้นโอ้โห
ดูเยอะแยะไปหมดเลยนี่ ร้านเขาสะอาดดูนี่มีฟิล์ม มีแรปมา
ดูได้มีอะไรอีก
จัดมาในกุ้งก็มีกุ้ง โอ้โหพอ
<laughs>
กุ้ง
อ่า หุย ช้างน้อย
มียำทั้งน้อยโอเค
คิดถึงสมัยเด็กเลย
มีไอติมด้วยมีถ้วยไอติมมีถ้วยไอติมมีถ้วยไอติม
ไหนพาไปเดินเดินไปดูก่อน
ถ้วยไอติม
ไอติมนี่ก็รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์เนี่ย
ถูกครับผมรวมหมดเลยครับผม
แบบมันจะหมด
อ๋อมีโคนนะครับมีโคนเด็กๆชอบเด็กๆชอบมีโคน
แสดงว่าขายดี โอ้ทั้งโคนมีทั้งถ้วย
อ๋อ
โอเคไปเดี๋ยวเราลองไปตักของตักอะไรกันก่อน
มาเลย มาเลย
ที่ตัก
ชวาบ
เด็ดเลย
จัดว่าเด็ด ดูนะครับ
ดูเตาดูเตาซะก่อนฟังเสียงฟังเสียง
ดูเตาดูเตาฟังเสียงเตาฟังเสียงเตา อือหืออือหือ อือหือ อือหือ รออะไรแล้วครับน้ำลายไหลหมดแล้วครับเรียบครับ
กินเลยดีกว่ารออะไรเนี่ย
อ้าวกินเลยดีกว่ารออะไรครับมา ชวาบ 2 1
ทีนี้
ขั้นตอนไหนแล้วครับผมขั้นตอน
มาถึง ขั้นตอนการ ชิมครับผม
ชิม
จะเรียกว่ากินก็ได้
อ่ะโอเค
มา
มาถอดแมสก่อน
ขออนุญาตถอดแมสครับผม
อ่ะขออนุญาตถอดแมสนะครับผมไม่งั้นกินไม่ได้
ไม่งั้นกินไม่ได้ อันนี้แล้วกันลองดูนี่โอ้ยกินไปครับ
ดู
อันนี้เป็นสามชั้นนะครับผม ส่วนอันนี้เป็น หมูหมักพริกไทยดำ เอาขึ้นมาดูก่อน
ดูนะครับ
นี่หมึกแก้วต้มเรื่องหมึกอะไรวะหมึกกรอบเหรอ
ใช่หมึกกรอบ
โอเคอันนี้เป็นหมึกอะไรวะปลาหมึก อันนี้หมูเด้งเอาขึ้นมาก่อน มา เอาแค่นี้ก่อนลองมาชิมกันดู
มาทีละอย่าง มันยังไง
น้ำจิ้มดูให้ดูน้ำจิ้มก่อน
นี่น้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มอะไรครับอันนี้
น้ำจิ้ม สุกี้น้ำจิ้มหมูกระทะนะครับ
น้ำจิ้มหมูกระทะธรรมดาก่อน
เด็ดๆเลย
เด็ดๆ มาดู โอ้โหเยิ้มเยิ้มช่ำช่ำ เป็นไง เป็นไงเป็นไง
ร้อน
อ๋อร้อน ร้อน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  โอ้โห
เด็ดเด็ด
เด็ดเด็ดเอาเด็ดเด็ดเอาต่อไป
เด็ดเด็ด ลองได้มั้ย
นี่ลองนี่ปลาหมึกอันนี้ ซีฟู้ด ดูนะครับดู อ๋อหอ ซีฟู้ดเป็นซีฟู้ด
กรอบเลยหมึกสดอยู่ครับ
หมึกสดรสสัมผัส
กรุบกรุบ
กรุบกรุบ
ไม่ต้องพูดถึงมาก เป็นหมึกดองผ่านกรรมวิธีมา
อ๋อ ต่อไปหมึกดองหมึกดอง อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้เหมือนเดิม ครับผม โอ้โห เลียบนี้ไม่หยุดหย่อนเลย <laughs> โอเค เอา
หยุดไม่ได้จริง
หยุดไม่ได้จริง
อันนี้หมูเด้ง
ๆหมูเด้งหมูเด้ง ดูเนื้อหมูเด้งดูเนื้อหมูเด้ง เขาทำสดๆใหม่ๆทุกวันอ้าว อะไร
ทำไมมันยังร้อนอยู่วะ
ร้อน ไอเราก็นึกว่าอะไรอ๋อร้อนด้วยอร่อยด้วย
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
สดๆใหม่
ไม่ไหวแล้วพี่ตั้ม
ๆสามชั้น โอ้โห
ผมไม่ไหวแล้วพอเหอะพอเหอะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ผมไม่ไหวแล้ว
<laughs> เอาโอเค โอเค อ้าวพุงกลางกันแล้วเอามาจัดอะไรเนี่ย
ไอติมเนี่ยรออะไร
จัดไอติม เอามาดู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 โอ้โห เลียบตักแล้วเว้ย
โดนอะไรมาวะเนี่ยนี่เอานี่ก่อนเลยมะนาว
อ๋อ
เฮ้ยร้านนี้ไม่ต้องใช้แรงเยอะเว้ย
โอ้โห ก็ดูสิอร่อยไม่อร่อยดูนะครับอร่อยไม่อร่อยดูไอติมเขา
จะหมดแล้ว ของไอสกู๊ปด้วย
ภาพมันฟ้องภาพมันฟ้อง นี่ครับผม รสอะไรนะ
นมฮอกไกโดครับผม
ลองมาให้ดู นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ไม่พอแล้วไอ้เหี้ยเห็นขนจมูก
<laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เป็นไง
สัมผัส แรกมีกรุบกรุบ
มันทอดมาเหรอ
ไม่ใช่ เกล็ดนมเกล็ดนม
อ๋อ
มีเกล็ดนม
แล้วเขาใช้ไอติมของอะไรเนี่ย
เอเต้ครับ
ใช้ของเอเต้เลยเหรอ
บายเอเต้ของดี
เฮีย อ๋อไอสกู๊ปใช่ไหม
ใช่ของดี บอกเลยว่า ไอติม เด็ด ดูอีกที อย่าใกล้มากดีเห็นขนจมูก
โอเคโอเคโอเค อ่ะ
นะครับวันนี้เราก็จะมาดูภาพรวม กล้องแพลนที่โต๊ะครับ ซากปรักหักพัง ไกลไปแล้ว
เฮียอะไรวะเนี่ยโอ้โห
ดูซากปรักหักพังไอตรงไอติม
เฮ้ยกระทะยังขาวอยู่เลย
ดูครับโอ้โห เปลี่ยนไปกระทะนึงแล้ว
อ๋อเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมเออ
พูดได้คำเดียว
เปลี่ยนสร้างภาพ
เละ
อะไรเละ
อิ่มเละเทะ
โอ้จุก เข้าห้องน้ำมารอบนึงอยู่ไม่ได้
ไม่ไหวนี่ซากปรักหักพัง บอกคำเดียวครับว่า ถ้าจะมาทานบุฟเฟ่ต์นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาเอาง่ายๆสโคปคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
ที่ไหน
รับประกันที่ร้านนี้เลยที่ชื่อร้านหมูกระทะอะไร
ขแมวพุง
ขแมวพุงอยู่ตรงซอยมังกรนะครับ ทางที่จะออกไปทางเขาเรียกอะไรนะ แพรกษา
อ่า
นะครับใกล้ติดกับโรงเรียนอะไร โรงเรียนอะไร
โรงเรียนอะไรวะไม่รู้จำไม่ได้
เป็นโรงเรียนอะติดกับโรงเรียนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่ได้คนแถวนี้ ติดกับโรงเรียนใกล้ๆโรงเรียน
เออ ดูป้ายดูป้ายระวังเจอหมูกระทะ
เนี่ยระวังเจอหมูกระทะเนี่ยนะครับ
เออ นี่สังเกตเลยมีเซเว่น อ่า
หัวละ149 บาท
ฮะ
149 บาท
เอาดีๆราคาไหนราคาเท่าไหร่
149 บาท
แป๊บหนึ่งรถวิ่งผ่าน
149ไม่ได้โกหก
149 บาท
ถูกต้อง
ไม่รวมน้ำเนาะ
ไม่รวม
โอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนี่อะไรเนี่ย
ดูซากปรักหักพัง
นี่มันปูแม่น้ำ
ซากปรักหักพัง
กุ้งแม่น้ำนี่เอามาจากอเมซอนหรือเปล่า
เหมือนที่บอกไอติม ของเอเต้
เอาหมดเหมือนกันนี่หว่า
นะครับหมดเกลี้ยงดูไอติม ล้างจานให้เลย
เออ ใช้ต่อได้
เรียบร้อย
บ้าบอ
นะครับ
อ่า
สรุปแล้วนะครับถ้าเต็ม10ดาวผมให้ความคุ้มค่าความอร่อยเต็ม10
ไม่หัก
ไม่หักอะไรเลย
จัดไป
นะครับบรรยากาศถ้าเป็นช่วงนี้ก็กำลังดีเย็นๆนะครับแต่เวลามานั่งทานก็รักษา
อ่า
social distancing นะครับ รอบๆข้างเขาก็จะนั่งโต๊ะห่างๆกันหน่อย นะครับ
อืม
โอเคนะครับโดยรวมถือว่าโอเค ใครอยู่ในย่านสมุทรปราการนะครับ แวะมากินแวะมาลองลิ้มชิมรสหมูกระทะน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับแพลนดูน้ำจิ้มนะแพลนดูน้ำจิ้มดูน้ำจิ้ม เด็ดจริงไหมเด็ดจริงไหม
อ้าวชิบหายหมด ไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย
เอานี่อีกน้ำจิ้มสุกี้นี่เอา
เออ หมดโอ้โหนี่กวาดเกลี้ยงเลยเนี่ย
ไม่รู้ยังไงล่ะครับลองมาทานลองมา
เฮ้ย
ชิมลองมาทานกันดู
พนักงานเขาก็โอเคนะ
ใช่พนักงานบริการดีนะครับสะอาดนะครับ
ดีมาก ดีมากสุภาพสุดยอดเลยผมชอบพนักงานร้านนี้
โดยรวมแล้วว่าเต็ม10ดาวผมให้เต็ม10ร้านนี้นะครับลองมาชิม
โอเค ดีในทุกๆด้าน
ถูกต้อง
โอเค
โอเควันนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเพราะไม่ไหวแล้วนะครับ ชื่อร้านแขม่วพุงแต่กูแขม่วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวไม่มีแรงจะเขมว
โอเค
<laughs> อ้าว
นะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดี จะไปไหนก็ไปติดตามได้ที่ YouTube จะไปไหนก็ไปด้านล่าง
อ่า
เป็นภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้แล้วกัน
นะครับไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ